วันนี้เราจะเดินทางไปเที่ยวอาคารรัฐสภาอยู่ริมแม่น้ำดานูบเป็นอาคารรัฐสภาที่สวยงามมาก เราจะไปทานอาหารมิชลิน 2 ดาวจากร้าน ONYX และเดินตลาดสดก่อนจะไปช้อปปิ้งที่ถนนวาซี่ ตอนเย็นเราจะไปชิมกูลาดรสชาติอาหารพื้นเมือง พร้อมกับสนุกสนานไปกับวัฒนธรรมของฮังการี
The regular crowd settles in. There's an old man sitting next to me.
ตื่นเช้ามาเราทานอาหารที่โรงแรม แล้วก็มุ่งหน้าเดินทางไปชมอาคารรัฐสภา ผ่านแม่น้ำดานูบ
คือไอนาฬิกาคุกกู แล้วก็ ไปจบที่ทะเลดำนะคะ แถวแถวยูเครนแถวนู้นนะคะ ด้านหน้านะคะก็คืออาคารรัฐสภาแล้วค่ะที่เราจะเข้าเยี่ยมชมนะคะ
เมื่อวานเราเที่ยวอยู่อีกฝั่งของแม่น้ำดานูบ เห็นอาคารรัฐสภาที่สวยงาม วันนี้มาดูของจริงใกล้ๆ แม่น้ำดานูบ บูดาเปสต์ ประเทศฮังการี ตอนนี้เช้าๆ ใกล้ 10 โมง อากาศกำลังดี อาคารรัฐสภาเป็นอาคารที่ทำงานของรัฐบาลประเทศฮังการี และเป็นอาคารที่มีความสูงที่สุดเท่ากับวิหารเซนต์สตีเฟนในเมืองบูดาเปสต์ มีห้องกว่า 600 ห้อง ตัวอาคารเป็นสถาปัตยกรรมผสมผสานจากหลายศิลปะ ทำให้มีความงามอันโดดเด่น ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำดานูบ ทำให้อาคารแห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาชื่นชมความงาม เราเดินชมภายในพร้อมกับมีหูฟังแปลภาษาบรรยาย ทันทีที่เราเข้าไปในอาคารรัฐสภานะครับ เราจะรู้สึกว่าเรานั้นเหลือตัวเล็กกระจิตริดนะครับ เพราะทุกอย่างดูอลังการยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นงานสถาปัตยกรรม กระจกสีประดับบนเพดาน ข้าวของมีค่าเกินคำนวณเป็นตัวเงินที่จัดแสดงอยู่ในตู้กระจก การเดินไปตามบันไดใหญ่โอ่อ่า ก็ล้วนตกแต่งด้วยสีทองคำ สถาปัตยกรรมแบบบาร็อก สร้างมนต์สะกดให้ตื่นตาแก่ผู้พบเห็นยิ่งนัก
เป็นอาคารรัฐสภาที่สวยจริง ๆ ค่ะ เหมือนพระราชวังเลย
อาคารรัฐสภาของประเทศฮังการีตั้งอยู่ในกรุงบูดาเปสต์เป็นอาคารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฮังการีก็ว่าได้ ภายนอกมีความคล้ายอาคารรัฐสภาในกรุงลอนดอน เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากการสร้างแบบเดียวกัน เป็นสถาปัตยกรรมแบบนีโอกอธิก ซึ่งมองจากริมแม่น้ำก็ว่างดงามแล้ว พอเข้าไปด้านในก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ เพราะมีอะไรให้ดูมากกว่าเกินคำบรรยายได้ เดินเข้าไปแล้วเนี่ยเสมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บประวัติศาสตร์และสมบัติเกินประเมินค่าของชาติ ไม่ว่าจะเป็นมงกุฎอันศักดิ์สิทธิ์แห่งฮังการี ซึ่งประดับพระเศียรแห่งกษัตริย์มาเกือบพันปี วางอยู่บนหมอนกำมะหยี่สีแดงในตู้กระจกใส รูปปั้นบุคคลสำคัญของพระราชวงศ์ทั้งกษัตริย์ พระราชินี และเจ้าชายผู้เลื่องชื่อที่สุดในประเทศ เฝ้ามองอยู่หน้าเกรงขาม ที่นี่จึงเป็นความยิ่งใหญ่อลังการ แถมยังนับว่าล้ำสมัยเกินยุคที่ก่อสร้าง ซึ่งสร้างขึ้นในช่วงคริสตศักราช 1885 ถึง 1902 ที่นี่ประดับด้วยหลอดไฟ ลิฟต์ ระบบระบายอากาศ จึงเป็นอาคารที่ทันสมัยมากที่สุดแห่งหนึ่งของยุโรปในยุคนั้น ภายในยังแสดงถึงการสื่อสารถึงเรื่องความเสมอภาค มีรูปปั้นที่ใช้แทนผู้คนจากหลากหลายวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นชาวสวน ชาวไร่ ชาวนา การเกษตรกรรม ช่างทำอานม้า แรงงานปศุสัตว์ ในด้านงานออกแบบ รัฐสภา ประเทศฮังการี
Symmetrical, the two sections the same.
ถ้วยทองเหลืองที่ประดับตามผนังเอาไว้วางซิก้ายามที่สมาชิกสภาต้องเข้าประชุมในการลงคะแนนเสียงอีกด้วยนะครับ เราเดินชมความงามถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ตรงไปยังที่จุดที่เขาแสดงเป็นโมเดลย่อนะครับว่าการออกแบบเป็นยังไง พระราชวังมีรูปร่างลักษณะหน้าตาเป็นเช่นไร เราดูรูปหล่อโมเดลย่อแล้วเนี่ยก็จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับอาคารรัฐสภาแห่งนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราชมกันอยู่พักใหญ่นะครับ เสร็จแล้วก็เดินเที่ยวชมบริเวณรอบรัฐสภา
ด้านนอกอาคารเนี่ยก็มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะมากวิวสวยด้วยค่ะ
ก่อนจะเดินทางไปทานอาหารเที่ยง วันนี้เราไปทานอาหารที่ร้าน ONYX เป็นร้านอาหารมิชลิน 2 ดาว ONYX เป็นร้านอาหาร Fine Dining มิชลิน 2 ดาวเพียงแห่งเดียวในเมืองบูดาเปสต์
ร้านตกแต่งสวยหรูหรามาก ไวน์ที่เลือกมาก็ดีดีเข้ากับอาหารที่เสิร์ฟเลย ดูสิแค่ที่ใส่ไวน์ก็อลังการมากแล้ว
Become a superstar today. ของดั้งเดิมจะทำด้วยเซรามิกนะคะ แต่ว่าที่นี่เขาก็มาปรับเป็นแก้วเป็นคริสตัลนะคะ
กินบ้าจอ
แล้วก็ช่องว่างตรงกลางอันนั้นเนี่ยเขาให้แสงอาทิตย์ลอดผ่านนะคะ สาเหตุที่เขาจุดเทียนตรงนี้เนี่ยเพราะว่า เป็นวิธีการเสิร์ฟแบบออตโตมันนะคะ ก็คือต้องมีแสงลอดผ่านตรงกลาง
และถือว่าเป็นร้านมิชลินสตาร์ 2 ดาวแห่งแรกในประเทศยุโรปตะวันออก นำเสนอเมนูอาหารฮังการีนและยุโรปสมัยใหม่ วันนี้เรามาทาน 4 คอร์สเป็นแบบ lunch menu ก่อนเราจะสั่งเพิ่มอีก 2 เมนู เริ่มที่ขนมปังเรียกน้ำย่อยนะครับ อร่อยมาก แค่เริ่มก็รู้สึกดีแล้ว ขนมปังกับซอสที่เป็นครีมเนี่ยเข้ากันอย่างดี เมนูแรกมานะครับ เป็นปลา pike perch หรือปลาแซนเดอร์ ผมก็เพิ่งทานปลาชนิดนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เนื้อเด้ง อร่อย หวาน เสิร์ฟกับคาเวียร์ทานคู่กันอร่อยมาก เมนูที่2นะครับ เป็นหน่อไม้ฝรั่งเสิร์ฟกับซอสมาร์สีกลิ่นหอมสดชื่น กระเทียมป่าสีดำ รสชาติกลมกล่อม เมนูที่3นะครับ มันฝรั่งยัดไส้เนื้อแกะปาปริก้า เนื้อแกะกับเห็ดในมันฝรั่ง ทานกับซอสเข้ากันดี
อาหารแต่ละจานที่เสิร์ฟนะคะ เขาก็จะมาราดซอสให้เราถึงโต๊ะเลย
เมนูที่ 4 นะครับ เนื้อปลาเทราสอดไส้กุ้ง เนื้อกุ้งและเนื้อปลาหวานฉ่ำ เสิร์ฟคู่กับเห็ด รสชาติกัดไปได้2ผิวสัมผัส เนื้อปลาและกุ้งชัดเจน รสชาติดีมาก เมนูที่ 5 นะครับ เป็นเนื้อนกพิราบส่วนอกและเนื้อน่องย่างมาอย่างดี เสิร์ฟคู่กับเนื้อนกพิราบปรุงรสชุบแป้งทอด ทานกับฟักทองพิวรี่ และซอสลูกเกดอร่อยเข้ากัน เมนูสุดท้ายนะครับ เป็นขนมหวาน เป็นช็อกโกแลตทาร์ตรสเข้มข้นเฮเซลนัทนะครับ เสิร์ฟคู่กับไอศครีม ทานกับขนมปังบาเก็ตและเจลมะกรูด แล้วก็เชฟก็สั่งมาเพิ่มเขาทำเป็นพิเศษนะครับ เป็นขนมหวานเป็นช็อกโกแลตเหมือนกัน เพิ่มมาให้อีก 1 เมนู วันนี้เราได้กินกัน 7 เมนูเลยทีเดียวเลยนะครับ อร่อย เป็นร้านอาหารที่แนะนำให้มาลองทาน อร่อยจริงๆ การจัดร้าน การจัดจาน การแต่งจาน สีสันอาหาร ไวน์ดี เป็น Hungarian food ยุโรปแนวใหม่ที่ present ออกมาได้อย่างดีเยี่ยม เราเดินเล่นชมเมืองเพื่อย่อย หลังจากทานอาหารมาอย่างอิ่มท้อง แสงแดดช่วงบ่าย 3 โมงกระทบกับสถาปัตยกรรมเมืองบูดาเปสต์แล้วมีเสน่ห์มาก เราเดินชมเมืองและลงไปเดินเล่นริมแม่น้ำดานูบ เราเดินทางต่อนั่งรถบัสไปเที่ยวตลาดใกล้กับสถานีรถไฟในกรุงบูดาเปสต์ ได้นั่งพักผ่อนชิลๆ มีสวนสาธารณะให้พักผ่อนผ่อนคลาย ใบไม้เปลี่ยนสีร่วงลงสู่สนามหญ้าสวยงาม ก่อนจะเดินทางไปตลาดสดท้องถิ่น ระหว่างการเดินทางเราผ่านอนุสาวรีย์รองเท้า Shoe Memorial ริมแม่น้ำดานูบ ที่ตกแต่งด้วยรูปหล่อจำลองรองเท้าประมาณ 60 คู่ เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สังหารหมู่ชาวยิว ไล่ต้อนแล้วยิงลงน้ำสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2เราลงจากรถแล้วเดินไปตลาดสดชื่อ Great Market Hall
ตลาดที่เราไปเนี่ยโปร่งน่าเดินมาก
มีผักผลไม้แปลกๆให้เราเลือกซื้อ เราเดินไปตามล็อกต่างๆ เพื่อจะดูสินค้าอาหารของขาย ซึ่งมันแตกต่างจากตลาดบ้านเรานะครับ ตลาดที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะมีของขายอีกแนวหนึ่ง ส่วนที่นี่นะครับก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งด้วยความที่วัฒนธรรมต่างกัน การกินต่างกัน เราเดินไปเจอของกินแปลกๆเยอะมากเลยครับ อยากจะลองทานอยู่เหมือนกัน แต่ก็ติดตรงที่เราทานอาหารร้าน ONYX มิชลิน 2 ดาวมา มันยังอิ่มท้องอยู่เลย เราก็ได้แต่เดินชมนะครับ แต่ได้เล็งไว้ก่อนแล้วว่ากลับมาที่ตลาดแห่งนี้ยังไง เราต้องมาลองกินของที่ตลาดแน่นอนครับ
ดูพริกสิคะ สีสวยเนาะ พริกหลากสีดูเหมือนขนมเลยอะเห็นแล้วนึกถึงลูกชุบ สีฉูดฉาด ถ่ายรูปก็สวยสวยค่ะ
ก่อนจะเดินทางไปช้อปปิ้งที่ถนนวาซี่
ดูฮีตเตอร์ของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นไฟเลยนะ ให้ความอบอุ่นได้ดี บูดาเปสต์ ประเทศฮังการีกำลังเดินช้อปปิ้งครับที่บูดาเปสต์ประเทศฮังการี
ข้ามถนนมาก็ถึงถนนวาซี่แล้ว
ถนนวาซี่เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่น่าเดินของเมืองบูดาเปสต์
ไม่ไกลจากตลาดเป็นถนนที่ไม่ได้กว้างมากนะครับ ขนาบด้วยร้านค้าต่างๆสองข้างทาง
เราอยู่กันที่กรุงบูดาเปสต์นะครับ ประเทศฮังการี เราจะไปเดินเที่ยวกัน เที่ยวตลาด
เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่มีชื่อเสียงมากของประเทศฮังการีนะครับ เราจะเห็นร้านค้าที่เป็นแบรนด์ดังๆ เข้ามาเปิดสองข้างทาง ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าของชุมชนของคนประเทศฮังการีเดิมนะครับทำให้เรามีความรู้สึกว่าศิลปะเกี่ยวกับประเทศฮังการีเนี่ยก็มีความเป็นเอกลักษณ์สวยงาม เราเดินชมนะครับ จนแสงเริ่มหมด ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะครับ อากาศประมาณ 14-15 องศาก็เย็นกำลังดีนะครับ เราเดินชมจนร้านเกือบทั้งหมดเริ่มเปิดไฟ ก็จะยิ่งเพิ่มบรรยากาศโทนอบอุ่นสวยงาม
เราเดินช้อปปิ้งอยู่กันพักใหญ่ก่อนที่เราจะไปทานขนมหวานร้านดังกันค่ะ
เป็นคาเฟ่เก่าแก่เปิดมาตั้งแต่คริสตศักราช 1858 เราทานขนมหวานกันอย่างอร็ดอร่อยหลังจากเหนื่อยการเดินทางท่องเที่ยวมาทั้งวัน บรรยากาศร้านสวยงาม ขนมอร่อย มีมาตรฐาน ก่อนจะเดินทางไปทานอาหารค่ำแบบพื้นเมือง
ร้านอาหาร borkatakomba หวังว่าจะเรียกชื่อถูกเนาะ เป็นร้านอาหารพื้นเมืองที่นำวัฒนธรรมทั้งการแสดง แล้วก็ของกินของประเทศฮังการีเนี่ยมารวมให้เราได้ชื่นชมสนุกสนานค่ะ
วันนี้เราได้ชิมกุหลาด เป็นอาหารพื้นเมืองของประเทศฮังการี และตับห่าน รสชาติแปลกใหม่ มื้อนี้เป็นมื้อที่สนุกสนานมาก
มีการเต้นด้วยนะคะ สนุกสนานมากเลย มีให้ทำอาหารร่วมกันด้วยนะคะ
ได้ทั้งความสนุกและความอร่อย วันนี้เป็นการเดินทางท่องเที่ยวที่ได้ชมสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ชิมของอร่อย ชิมอาหารพื้นเมืองที่รสชาติแปลกใหม่ อิ่มอร่อยกันทั้งวัน ถูกใจสายกินแบบเรามาก พรุ่งนี้เราจะตื่นไปออกกำลังกายริมแม่น้ำดานูบ หลังจากที่วันแรกเราตื่นไม่ไหวนะครับ เพราะเหนื่อยกับการเดินทาง เราจะไปเมืองเอสเตอร์กอม ซึ่งเป็นเมืองทางตอนเหนือของประเทศฮังการี หลังจากนั้นเราจะมุ่งหน้าลงใต้มายังเมืองเซนเทนแดร์ชมศิลปะวัฒนธรรม ตอนเย็นเราจะไปล่องแม่น้ำดานูบ ชมสถาปัตยกรรม ริมสองฝั่งแม่น้ำ และไปร้านอาหารนิวยอร์กคาเฟ่ เป็นร้านอาหารที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อายุกว่า 100 ปี
แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะ